สวัสดีครับ GM artto มาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็กลับมาพร้อมกับกิจกรรมร้านค้าโมโคโฮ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 ซึ่งร้านค้าโมโคก็รอบนี้ก็มีชุดใหม่มา1ชุดนะครับ ชุดเก่า2ชุด แล้วก็มีกระเป๋าสุดเท่มาด้วยนะครับ ซึ่งร้านค้าโมโคของเราในรอบนี้เนี่ยจะเริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 14 นะครับ ก็คือวันอาทิตย์นี้ไปจนถึงวันที่ 20 เป็นระยะเวลา 7 วันด้วยกันนะ 14 ถึง 20 มีอะไรบ้างมาดูกันเลยดีกว่านะครับ ขอเปิดโพยแบบ <coughs> เดี๋ยวไม่รู้จำราคาไม่ค่อยได้ เปิดโพยแป๊บหนึ่ง ชึง โอเคนะครับ ความจริงมีชุดมากกว่า 4 ชุดนะ มีชุด 5 ชุดนะครับ แต่ว่า ขอเอามาบอกแค่ 4 อันแล้วกันนะครับ 4 อันแล้วกันแล้วก็ความจริงมันนอกจากมีชุด <laughs> มีปืนเด็ดด้วย มีปืนเด็ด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 ความจริงเป็นปืนโกงแพชนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวจะ มาอธิบายให้ดูกันนะครับ มาเริ่มต้นจากชุดก่อนละกันนะครับ ชุดตอนนี้นะครับ ก็ชุดเด็ดๆนะครับ เอาเป็น2ชุดนี้ก่อนละกันนะ อีก2ชุดก็เดี๋ยวรีวิวก็ได้รีวิวก็ได้นะ ชุดนี้นะครับ ชุด Pretty Demon นะตัวนี้น่ารักมากเลยนะ เป็นแบบปีศาจสาวนะ ผ้าปิดปากน่ารักนะครับ ขอรีวิวให้ดู ทีละส่วนละกันนะนี่นะ part แรกจะเป็นทรงผมพร้อมหูฟังนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ตรงหูฟังด้วย part ที่2นะครับจะเป็นเสื้อนะข้างในก็เป็นเสื้อแบบเสื้อแขนกุดนะครับ แล้วก็เปิดอกนิดหน่อย ข้างนอกก็เป็นเสื้อแจ็คเก็ตสีดำม่วงนะครับเทาๆม่วงรองเท้าจะเป็นรองเท้าสีขาว แล้วก็มีลายเหมือนแบบสัตว์ประหลาดนะน่ารัก ส่วนที่เหลือนะครับก็ นี่ละกันให้ดูแบบรวดเร็วก็คือผ้าปิดปากนะครับ ที่เป็นเหมือนเขี้ยว แล้วก็กางเกงที่ เอาไปใส่ได้กับหลายชุดเลยนะกางเกงเป็นทรงแบบปัจจุบัน นี่คือตัวที่1นะครับ ตัวที่2หาก่อน ชุบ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  ตัวที่2ไม่ใช่ต้องสีม่วงตัวที่2สีม่วง สีม่วงสีม่วงสีม่วง เลยไหมเนี่ย เลยไหมเนี่ย ไม่ใช่อันนี้ หาไม่เจอ เดี๋ยวสีฟ้าไม่ใช่สีฟ้าสีม่วงแหละ สีม่วงแหละ หาโทษ พยายามหาของเยอะเนี่ยบอกแล้วว่าเบื่อของเยอะต้องไปลบออก เวลาจะหามันหาไม่เจอ หรือสีทองกันนะ อาจจะเป็นสีทองก็ได้นะ อาจจะเป็นสีทองก็ได้นะ นี่ โอ้หาตั้งนานครับอันที่2จะเป็นชุดนี้นะครับ Stargazer นะครับก็จะมี4ชิ้นเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ทรงผม นะเพื่อความรวดเร็วรีวิวให้ดูนะ นี่คือทรงผมน่ารักนะครับแต่อันนี้ข้างหน้าใหญ่ไปหน่อยนะ กางเกงก็น่ารักนะครับเปลี่ยนเสื้อให้ชัดนิดนึง หายากอีกเสื้อชัดตัวนี้ อันนี้ก็ได้น่าจะชัดนะกางเกงเป็นสีแบบ เขาเรียกอะไรสีอะไรอ่ะเนี่ยบอกไม่ถูกอ่ะ กาแล็กซี่กาแล็กซี่เนี่ย นะ แล้วก็พัดรองเท้าจะเป็นแบบนี้นะครับรองเท้า นี่คือชุดที่2ที่อยู่ในเซตนะครับส่วนของผู้ชายนะครับก็
Let's get the party started.
มี2 ชุดเช่นเดียวกัน
Is just another learning experience.
นะครับ ชุดแรกก็จะเป็นชุดนี้ผู้ชายมี3ชุด ชุดแรกก็เป็นชุดนี้นะครับ Dunk Devil นะตัวนี้ก็เท่มากๆนะเป็นปีศาจเหมือนกันปีศาจแบบน่ารักน่ารัก ชุบรีวิวให้ดูก่อน ปั๊บปั๊บปั๊บ part แรกจะเป็นหมวกพร้อมกับทรงผมนะครับ part ที่2จะเป็นหน้ากากมีเขี้ยวเหมือนกัน part ที่3ตัวนี้เป็นกางเกงสวยมากเลยมีตาปีศาจอยู่ด้วยเห็นไหมเกงเท่ แล้วก็ part ที่4กับ5นะครับก็จะเป็น รองเท้ากับเสื้อนะครับ เสื้อ รองเท้าก็จะคล้ายตัวผู้หญิงนะก็จะมีเหมือนเป็นสัตว์ประหลาด กินอยู่ นี่ หน้าสัตว์ประหลาดอยู่นะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับก็ เหมือนกันก็คือแพ็คนี้นะ Star Oracle ซ่อนกระเป๋าได้นะครับชุดนี้นี่จะดูแบบอารมณ์เป็นเขาเรียกว่านะ เกมเก็บเลเวลนะ ใครที่ชอบแบบว่าชุดแบบอลังการอลังการนะแบบเก็บเลเวลนี่มาเลยชุดนี้ต้องมาละ จริงๆ เกมตัวไหนที่โมเดลมันจะไม่ทับกันดีนะ เรื่องพี่แจ๊สนะพอได้อยู่ part แรกเป็นทรงผมนะครับพร้อมกับหมวกอลังการมากเลยพี่ว่ามันใหญ่ไปหน่อยนะตัวเสื้อนะเป็นเสื้อคล้ายๆแบบเหมือนอารมณ์แบบจอมเวทอะ จอมเวทในเกมเก็บเลเวลเป็นจอมเวทแห่งดวงดาวนะ รองเท้าก็จะเป็นรองเท้าสีดำนะครับตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูกางเกงก็เท่ดีนะครับกางเกงขาว นี่กางเกงตัวนี้ เปลี่ยนเท้าด้วย นี่นะครับสำหรับชุดนี้ ชึง ต่อมา
And always remember.
อีกชุดหนึ่ง อยู่ที่ใครวะ
The crescendo of the track.
อีกชุดหนึ่งใส่ไว้ที่ใครวะ
Rock to my rhythm.
ไว้ที่ใครไม่รู้ หาแป๊บหนึ่งหาอีกแล้วพี่อาร์ต หาอีกแล้ว Warrior Prince นะครับสำหรับชุดต่อไป นี่ พี่ถอดแว่นหน่อยพี่ไม่ค่อยเข้า กับความ อาหรับ อียิปต์ไม่ใช่อาหรับ อันนี้อียิปต์ ปั๊บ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  โอเคได้ละ ชุดนี้นะครับเป็น Warrior Prince อันนี้เป็นชุดใหม่นะที่เข้ามาในกิจกรรมนี้มีทั้งหมด5ชิ้นด้วยกันคือเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมแล้วก็การแต่งหน้าครับแนวจะเป็นแนวแบบ อียิปต์หรือเปล่าเนี่ยใช่แหละ นะ ปั๊บ ปั๊บเปลี่ยนชุดให้ดูก่อน ปั๊บ part แรกนะครับจะเป็น part การแต่งหน้าแล้วกันการแต่งหน้าขอเปลี่ยนหัวแบบชัดๆนิดนึงดิ นี่ ทาหน้าสีทองนะครับ part ที่2คือเสื้อนะมีเอฟเฟกต์ด้วยเอฟเฟกต์แสงอยู่ที่แบบเครื่องประดับนะครับ แล้วก็ part ที่3คือ รองเท้านะรองเท้าเป็นรองเท้าแตะนี่น่าจะชอบกันนะ ไม่รู้คนไทยทำไมชอบรองเท้าแตะนะก็ลองดู part ที่เหลือนะครับ ทรงผมนะอันนี้เป็นทรงผมยาว และกางเกงจะแนวแบบ เขาเรียกว่าอะไรเทพเหรอฮารุฮาราหน่อย นี่ถ้าใส่ทั้งชุดมันจะเหมือนต่อกันนะครับ นะตัวนี้ก็อยู่ในกิจกรรมนี้เช่นเดียวกันนะครับนอกจากนั้นนะครับยังมีปืนด้วยนะ
The crescendo of the track.
ครับมีปืนให้เลือกด้วยนะ คลิปอาจจะยาวหน่อยแต่ว่า ทนไปนะ ปืนที่ให้เลือกก็คือปืนM60 Lively Beast นะครับซึ่งเป็นตัวที่บวกอัตราการยิงถึง2ด้วยกันนะตัวนี้ก็อยู่ใน ร้านค้าโมโคให้เลือกใส่ได้นะครับใครบอกไม่เอาไม่เอาไม่อยากได้ชุดนะครับก็นี่มาและอีกปืนหนึ่งนะครับที่เป็นปืน โหดโหดช่วงนี้นะโหดโหดช่วงนี้คือ นี่นะครับคา The Executioner บวกระยะ1เจาะเกราะ2บอกเลยแรงแรงนะ patch นี้แรงแรงนะครับ มีคนบอกว่า nerf เผื่อพี่ nerf เผื่อพี่นะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าถ้าเกิดมันโกงเกินไปก็จะมีการ nerf ใน patch ต่อไปนะตัวนี้ก็เป็นคาที่ดีสุดแล้วในเกมตอนนี้นะครับสามารถเลือกแบบการันตีได้ในกิจกรรมนี้นะครับคุ้ม นะใครไม่อยากได้ชุดเอาปืนไป
Rock to my rhythm.
แต่ว่ามันจะมีของดีของเด็ดอีกอย่างหนึ่งนะครับของดีของเด็ดอีกอย่างก็คือตัวกระเป๋านะกระเป๋าอันนี้น่าจะเป็นกระเป๋าที่ทุกคนชื่นชอบนะครับชื่นชอบ คือกระเป๋า ขอเปลี่ยนตัวกัน
The crescendo of the track.
ขอเท่ๆ กัน มา
Patience is discipline.
กำทองต้องมา กระเป๋า มีด กระเป๋ามีด ไหนวะ สีม่วง นี่สีทอง นี่สีม่วงนี่ กระเป๋านี้นะครับอันนี้คือเลเวล1นะจะเป็นแบบ เหมือน ดาบสั้นกับกระบอกไม้ เลเวล2นะจะมีดาบคู่ขึ้นมาพร้อมกระบอกไม้กลายเป็นคัมภีร์ และเลเวล3นะครับนี่เลยดาบ3อันพร้อมคุไนเป็นแบบที่ไว้ป่านะครับแล้วก็หน้ากากด้วยเท่มากนี่ดูดิ เข้าอีกแล้วเข้ากับกล้ามทองอีกแล้วทำไมช่วงนี้มีแต่ของเข้ากับกล้ามทองมานะ ไม่ใหญ่ด้วยไม่ใหญ่ด้วยเอาไปใช้จริงได้นะครับไม่ต้องกลัวคนเห็นนะไม่ได้ใหญ่มากสำหรับกระเป๋านี้ก็อยู่ในกิจกรรมนี้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งถ้าเกิดใครอยากได้นะครับ ร้านค้าโมโคของเราเนี่ยหมดตู้ จะอยู่ที่1,000 กว่าเพชรเท่านั้นนะครับเวลาที่เราเข้ามาเล่นเนี่ยก็คือเราเข้ามามันจะมีของให้เลือกถูกไหมจะมีของแบบว่า ธรรมดา4ชิ้นไม่ต้องเลือกมีของรางวัลรองแล้วก็มีของรางวัลใหญ่ซึ่งตัวกระเป๋าเนี่ยจะอยู่ในรางวัลรองนะครับแล้วก็รางวัลใหญ่เนี่ยจะมีชุดเมื่อกี้นะครับทั้งหมด5ชุดแล้วก็มีตัว skin ปืนอีก2อันแล้วก็มีไอซ์วอลเก่าอันหนึ่งนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดใครชอบชุดนะครับก็ไปเลือกชุดใครชอบ skin ปืนพี่ว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะได้คาสุดโหดมาไว้ในครอบครองหรือว่า M60 ที่บวกอัตราการยิง2แบบ การันตี และราคาเริ่มต้นที่9เพชร49 199 299 399แล้วจบที่999นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดดวงซวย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 นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 1,954 เพชรนะก็คือไม่เกิน 2,000 เพชรเตรียมเงินไว้นะครับ พี่ว่าคุ้มนะทั้งกระเป๋าที่สวยๆแล้วก็ตัว ไม่ว่าจะเป็นปืนหรือว่าชุดก็ตามที่เราอยากได้ด้วยนะครับถ้าอยากได้อย่าลืมวันที่เท่าไหร่วะ 14-20 นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย ชุ่ม